เห็นไหม เห็นไหมฮะนี่ แต่คือดอกมันเนี่ยมันนี่สีชมพูเห็นไหม คือ จริงๆแล้วมันจะดอกมันจะออกมาเป็นช่ออย่างนี้เลยนะแบบประมาณสักฟุตนึงอ่ะคือถ้าต้นใหญ่ๆอ่ะแล้วมันออกมาเป็นสีชมพูแบบ อ๋อสีชมพูมีดอกแต่มันดอกมันสั้นนิดนึงนี่นี่ตรงนี้สีชมพูนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ยังดีนะที่ได้เห็นดอกนะออกแล้วมันจะออกมาเป็นช่ออย่างนี้เลยนี่ออกมาเป็นช่อเลย แล้วด้วยความเป็นธรรมชาติอะไรรู้ไหม มันไม่ได้มีแค่ดอกไม้นะฮะมันจะมีผึ้งมาด้วย <laughs> มันจะหวานเนี่ยมันมีเกสรดอกไม้เยอะไงดอกไม้แล้วผึ้งมามันก็ดูธรรมชาติอะนะฮะสีขาวมีไหมโอ้ตรงนู้นสีขาวน่าจะเริ่มอ๋อนี่สีขาวเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง นี่ ไหนๆก็นะคลิปนี้ขอ อวดหน่อยขออวดหน่อยนะครับนี่ นี่ นี่มีผึ้งมีผึ้งมีผึ้งของจริงนี่มีผึ้งของจริง เห็นไหมนี่ โอ้โหเป็นไงธรรมชาติไหมธรรมชาติไหมนี่สีขาวครับทุกคนครับนี่สีขาว แบบมันยังเล็กอยู่มันยังเล็กอยู่เห็นไหม มันยังเล็กอยู่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย คือแบบธรรมชาตินี่คือธรรมชาติสร้างขึ้นมานะศิลปะก็โอเคครับสำหรับใครที่นะ